โอ้โอ้ เหนื่อยจริงๆเลย เออพวกนั้นเข้าไปในฐานกันหมดแล้วเหรอ อย่าเพิ่งสิ
เฮ้ยหัวใจไว้หน้าเปรต
เฮียก็ด่ากูอยู่ได้ ตายซะ เอ๊ะขอบคุณนะ
มึงขอบคุณเฮียนะโอ้ยเหยียดแม่พลังงานหมด
ถ้างั้นมึงตาย
กูจะยิงหน้ามึงไอ้
เฮ้ยมึงเนี่ยแหละตายซะ
มึงก็รอรับอยู่ได้ซะ เอ้ยเฮ้ยไอ้นี่
โอ้ย
ตัว ลำแสง
โอ้ตาย
ลำแสงเผาดวงตา ลำแสงดวงตาบอกอะไร มึงตาย ตายสักตายสักที เฮ้ยตัวน่าเกลียดตายซะตายซะเฮ้ยมึงกลัวเหรอ
ไม่ สิงเลย
ได้ ประกอบร่าง
เฮ้ยพี่ใหญ่จับไว้นะเฮ้ยมันทำไม กูยังแข็งเนี่ย
ความแข็งของก็เป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ
กูยังแข็งอยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไม่แข็งกูไม่แข็งเฮ้ยกูไม่แข็งแต่แขนกูขาดแทนกูไปแล้วหูใจหูขวา โอ้เยี่ยมไปเลยน้องสาว เยี่ยมไปเลย
ไม่เป็นไรครับลูกพี่นายก็ดีเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะปากเหม็นๆเดี๋ยวนี้นะคะฟู มันไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ฟู มันไม่ใช่ตอนนี้นะคะฟู แต่ดูนี่ก่อนนะคะฟู จบนะคะฟู